โอเคครับ อ่า ผมดูแล้วนะ ของลูกค้าไม่ไม่มีอากาศ โอเค เดี๋ยวลูกค้าลอง ลูกค้าลองทำแบบนี้ดูนะครับ อ่า ลูกค้าลองจับอย่างนี้ดูครับ มีมีลมออกตรงนี้ไหมเนี่ย อ่า มันจะมีลมออกตรงนี้นะ ลูกค้าปั๊มดู ถ้าไม่มีลมปุ๊บ แต่ผมว่าไม่น่าไม่น่ามีลมนะ ลูกค้าจับอย่างนี้นะ อ่า ปุ๊บ แล้วลูกค้าก็หมุน หมุนแกนนี้นะ จับอย่างนี้ไว้ เดี๋ยวมันจะหมุนตามถ้าเราไม่จับอย่างนี้ อ่า เอามือจับข้างบนไว้แล้วก็เอามือซ้ายหมุนนะครับ ระวังสปริงเด้งนะ มันจะมีสปริง อ่ะ กดไว้นิดนึง กดไว้นิดนึงนะครับ อ่า เนี่ยครับ เวลาลูกค้า ลูกค้าก็ดึงออกมาอย่างนี้เลย อ่า ผมว่ายางตัวเนี้ย มันน่าจะปิ้นหรือน่าจะหลุด อ่า ยางตัวนี้นะครับ น่าจะปิ้นหรือจะหลุดใจกระบอกเนี้ย ลูกค้าจับงี้ไว้นะ มันจะมีสปริงอยู่ เดี๋ยวมันดัน ลูกค้าลอง ลอง ลอง ลองแกะดูตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาสปริง มันจะเป็นร่อง เห็นไหม อ่า นี่ มันจะเป็นร่อง เนี่ยครับ อ่า ลองดูว่ามันหลุดหรือว่ามันปิ้นอยู่ข้างในนี้ไหม อยู่ในกระบอกนี้ไหม อ่า แล้วพอเสร็จแล้วนะครับ ลูกค้าก็ใส่ลงไปเลย อ่า ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็มือนี้จับ แล้วก็จับอย่างนี้ไว้ แล้วก็หมุน หมุนเข้า หมุนเข้า ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า หมุนเข้าแค่นี้เสร็จครับ แล้วลูกค้าก็ลองดู ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า จะมีลมออกตรงนี้ อ่า ลอง ลองดูก่อนนะครับ ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวผมเคลมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า เดี๋ยวลองทำอย่างนี้ดู จะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับผม โอเคครับ